สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสครับกับงานแก้ไขปัญหาเลยนะคันนี้ Nissan Frontier yd ยี่สิบห้า นะครับมีปัญหา อะไรเดี๋ยวเรา สตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนอ้าวสตาร์ทเครื่อง คันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะเปิดฝากระโปรงให้หน่อยมา เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงก่อน คันนี้เครื่องยนต์นะครับ สั่น เขย่า นะ ให้ดู เครื่องยนต์สั่นเขย่านะ มองในภาพสังเกตเห็นไหมครับ ว่าเครื่องยนต์เดินไม่นิ่งนะ เอ๊ะเราจะเปรียบเทียบยังไงให้เห็น อ่ะ ขอสังเกตนะครับเครื่องยนต์สั่น คันนี้นะอ่ะเข้าเรื่องกันเลย มีปัญหามา เอฟ ซี โทรมาสอบถามระหว่างนำรถเข้ามาไปทำอะไรมานะครับ เอาไปฉายมาดู คันนี้ ไปเปลี่ยน เป็นปั๊ม ไปฉายตรงนี้ สายมานะครับ นะ คันนี้ไปเปลี่ยนปั๊มสายมาหรือดัดแปลง ดัดแปลงปั๊มมานะครับเป็นปั๊มธรรมดานะครับ อันนี้ก็แก้ไขถูกต้องนะฮะ แต่ประเด็นคือมันไม่จบอย่างนั้นนะดิ หัวฉีดนะครับ หัวฉีดคุณไม่ทำด้วยก็ไม่จบนะครับ แต่แบบเนี้ย มันเขาเรียกอะไรถอยหลังลงคลองนะเพราะว่ารถเขาไป กันอีกแบบหนึ่งแล้วนะแต่เรากลับกลับไปทำแบบ ล้าหลังอีกนะครับ ก็คือว่าปัญหามันไม่จบง่ายนะฮะ คันนี้นะครับ ผมจะแก้ไขโดยการนะ ใส่ปั๊มไฟฟ้าปั๊มเดิมเข้าไปนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยนะปั๊มไฟฟ้าหนึ่งลูกนะครับ ที่เราจะใส่เข้าไปแล้วก็ไปดูด้านในนะ จะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ มาดูนะครับ อ่า อุปกรณ์นะครับคือ ขาคันเร่งอ่า ไม่เดิมนะครับ ก็คือโดนถอดมอเตอร์ตรงนั้นไปแล้วนะ เนี่ยแต่ว่าปลั๊กยังอยู่นะ ภาพอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับปลั๊กยังอยู่ นี่นะปลั๊กเดิมยังอยู่ ส่วน กล้อง เครื่องยนต์ตรงนี้ ยังอยู่นะเวลาดัดแปลงสภาพรถยนต์นะพยายามเก็บของเดิมไว้นะหรือว่าใส่ติดไว้เลยนะอย่า อย่าพยายามถอดทิ้งนะครับเผื่อวันหนึ่งนะครับเหมือนคันนี้นะครับ ที่เราจะใส่ปั๊มเดิมกลับนะ ก็สามารถทำได้นะแต่ว่าเพิ่มเติมต้องมีขาคันเร่งหนึ่งตัวนะเพราะว่ามันไม่มีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราหาเชียงกงนะฮะ หาเชียงกงใส่ให้นะครับแล้วก็ปั๊มหนึ่งลูกนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เดินไม่นิ่งนะรอบรอบข้างบนหน้าปัด นิ่งอยู่นะแต่เครื่องยนต์ไม่นิ่งเลยสั่นเลยนะแล้วก็ขับไม่มีกำลังนะรถ คันนี้ขับไม่มีกำลังเลย วิ่งไปแปดสิบเก้าสิบตัน รถ รถใช้การไม่ได้นะเราถึงบอกว่าให้ให้ ให้เอาปั๊มเดิมใส่กว่ากลับดีกว่านะไปทำหัวฉีดก็เสียเงินอีกนะครับ เสียเงินอีกก็ไม่จบด้วย ก็จะเป็นปัญหาอีกนะฮะ อันนี้ผมจะทำ ปั๊มหนึ่งลูกขาคันเร่งหนึ่งตัวนะหลักๆเลยเพราะว่า พยายามนะที่บอกเลย ให้อุปกรณ์เดิมของรถยังอยู่นะคันนี้ปั๊ม อ่าสายนะ ที่เปลี่ยนมานะเราจะยกออก ปลั๊กเดิมตรงนี้ที่เสียบกับปั๊มไฟฟ้ายังอยู่นะครับ โอเคนะคันนี้รอดตัวไปนะ ไม่งั้นมันโดนชุดสายไฟอีกนะครับ อ่ะ รอตามนะครับกับการแก้ไขปัญหาครั้งนี้นะครับ จะจบไหมนะให้ดูเครื่องยนต์สั่นนะ แล้วหลังจากการแก้ไขแล้วจะหายสั่นไหมนะครับผม อ่ารอตามรอตามนะครับ อ่ะมาแล้วมาแล้วปั๊ม ตัวนี้ ปั๊มสายนะที่ เอฟ ซี นะครับ ไปติดตั้งมานะครับ เราถอดออกนะ เรามาใช้ปั๊มเดิมเขา นี่ปั๊มเดิมเป็นปั๊มไฟฟ้านะแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊ก อยู่ตรงนี้ยังอยู่นะครับ อ่า ที่บอกไว้อย่าอย่าพยายามทำลายนะครับของเดิมติดไว้ก่อนเผื่อวัน หน้านะได้ทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนาะ ขาคันเร่ง ของเดิมเขา ตัวนี้เปลี่ยนให้นะครับหนึ่งชุด อ่าหลังจากติดตั้งเสร็จนะมาฟังเสียงกันนะแล้วก็ดูเครื่องยนต์นะของเดิมเขาสั่นเขย่านะครับ มามาดู Frontier yd25 นะฮะคันนี้ที่บอกว่า เครื่องยนต์เขย่าสั่นนะครับที่เรา เปลี่ยนปั๊มนะจาก ปั๊มสายกลับสู่ปั๊มไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ อาการของคันนี้นะอ่ะมาดูกันเลยนะ เอฟ ซี บอกว่าให้จัดการแก้ไขให้ด้วยนะครับนี่นะ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดู รอบเครื่องยนต์อีกรอบนึงให้ดูนะ ติดง่ายติดชึ่งนะ เรามาดูด้านนอกนะครับ คันนี้ มาดูด้านนอกกันเลย ภาพก่อนหน้านี้ รถคันนี้วิ่งไม่มีกำลังเลยนะ แปดสิบเก้าสิบนี่หมดแล้วนะครับ ให้ดู ที่บอกเครื่องเขย่า เครื่องสั่นนะ จบเรียบร้อยนะคันนี้นะ ทีนี้ เอฟ ซี ต้องการ ซ่อมดูแลบำรุงรักษา อ่าพวกเครื่องยนต์นะก็จะมีระบบน้ำระบบของเหลวในเครื่องยนต์นะเดี๋ยวเราดูแลจัดการให้นะครับ เคสนี้จบแล้วนะ รถวิ่งพุทปาร์ตเลยเราวิ่งทดสอบทดลองแล้วนะครับ จบนะ ช่วงวันหยุดนะก่อนวันแม่นะครับ ตอนนี้ เขาบอก มันมีปัญหามานะเราก็เลยบอก ถ้าเราแก้จริงๆมันแก้ไม่จบนะครับก็คือ ปั๊มมันเป็นปั๊มสายนะพอมันเป็นปั๊มสายนะครับหัวฉีด ของเครื่องยนต์มันไม่ได้กันนะครับ มันเป็น เดิมๆของคันนี้มันเป็นหัวหัวฉีดสองชั้นนะครับ การสร้างแรงดันของปั๊มมันไม่ได้นะฮะเราบอกเลย ถ้าเราเปลี่ยน ก็ไปหาหัวเปลี่ยนหัวฉีดมาเปลี่ยนอีกก็โอ้โห น่าจะบานนะครับ บานไปอีกไม่จบอีกนะปั๊มก็เป็นปั๊มสาย มันเกิดปัญหานะ คือมาเถอะปั๊มสายเราแก้จบนะครับ เราเอ่อพูดผิดนะปั๊ม ปั๊มไฟฟ้านะใน ใน Frontier นะเมื่อกี้พูดผิด เราแก้จบนะแล้วก็รถ รุ่นนี้จริงๆวิ่งดีมากนะฮะถ้าคุณไปเปลี่ยนปั๊มสายนะมันจะวิ่งอืดวิ่งไม่ออกเสียงเคก็มีรถมีการเขย่านะ ถ้ายิ่งเป็นเกียร์ออโต้ยิ่งเป็นปัญหานะครับ กินน้ำมันหนักมากนะ อ่าคันนี้ก็โชคดีเป็นเกียร์ธรรมดาก็ใช้มานะ ตอนแรกเบื้องต้นผมเช็คผมคิดว่าเครื่องเครื่องยนต์คันนี้น่าจะหลวมหรือเป็นปัญหาแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับเราไปดูสาเหตุหลักๆของคันนี้ก็คือ เอ่อ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนปั๊มเป็นปั๊มสายมานั่นเองนะ ก็ทุกงานทุกเคสนะเราขอแนะนำนะให้ เอฟ ซี เนี่ยนำรถเข้ามาดูหน้างานนะเพราะเราเราไม่รู้จริงๆว่า จุดเสื่อมจุดเสียของรถแต่ละคัน มันไม่เหมือนกันนะฮะแต่อาการมันออกเหมือนกันเรารู้ อาการออกเหมือนกันแต่จุดเสียมันไม่เหมือนกันอันนี้นี่ขอโทษจริงๆถ้า โทรมาสอบถามเราตอบตอบไม่ได้จริงๆ <laughs> ตอบได้เป็นคร่าวๆเป็น guideline ไปนะครับแต่ปัญหาหลักๆมันจะจบยากนะฮะ แต่คันนี้จบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลว ทุกจุดในคันนี้ก็ นัด เอฟ ซี มารับ รถได้เลยนะฮะ ก็คลิปนี้เคสนี้นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าดูอย่างเดียวนะครับ <laughs>